แป้งนาโหนดยังจับตัวกันไม่ได้แต่ว่าตำรวจสามารถไปยึดปืนสงครามที่คาดว่าแป้งใช้ยิงปะทะกับตำรวจได้พร้อมกับคุมตัวสี่คนเป็นผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าช่วยเหลือแป้งหลบหนีครับ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นชายป่าในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงเจอปืนสงคราม เอช เค กระสุนบรรจุในแมกกาซีนกว่าร้อยนัดถูกฝังในดิน มีการประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเอาปืนไปตรวจสอบเปรียบเทียบว่าเป็นปืนที่แป้งใช้เปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่บนเขาบรรทัดหรือไม่ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องหาสี่รายที่ช่วยเหลือนายแป้งหนีลงจากเขาพบว่ามีการแบ่งหน้าที่กันทำเป็นขบวนการแต่ผู้ต้องหายังปฏิเสธตำรวจบอกว่าจะเร่งสอบสวนเค้นหาที่กบดานต่อไป ขณะเดียวกันวันนี้พรานนกลูกพี่ลูกน้องของนายพริกซึ่งเป็นสมุนของนายแป้ง วันนี้พรานนกลงจากเขาบรรทัดแล้วนะครับหลังจากที่ถูกระบุว่าเป็นคนที่ช่วยแป้งหลบหนีนี่แหละพรานนกบอกว่าขอแสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ได้พาแป้งหนีไม่ได้ส่งเสบียงให้ สาเหตุที่ซ่อนตัวเพราะว่าตกใจกลัวเจ้าหน้าที่แห่มากันเยอะ ขณะที่จดหมายของแป้งนาโหนดระบุว่ามีตำรวจเรียกรับเงินมีปัญหาสินค้าในเรือนจำที่ราคาสูงมีผู้ต้องขังถูกทรมานรวมทั้งอ้างว่ามีอัยการระดับสูงเรียกรับเงินปมเหล่านี้นายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีนำจดหมายยื่นให้สามหน่วยงานคือหนึ่งกระทรวงยุติธรรมสองสำนักงานอัยการและสามสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมเผยว่าการจะได้ประกันตัวหรือไม่นั้นเป็นดุลยพินิจของศาลพร้อมย้ำว่าถ้าวันนี้แป้งยังไม่มอบตัวก็ไม่สามารถประกันตัวได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเรือนจำหากจะประกันตัวได้ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเสียก่อนครับ